กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ พระพุทธชินราช นักษัตรปีฉลู วัดชิโนรสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระเครื่องเสริมดวงชะตา คนเกิดนักษัตรปีฉลู พระพุทธชินราช นักษัตรปีฉลู วัดชิโนรส เป็นพระเครื่องที่สร้างขึ้นเพื่อเสริมดวงชะตา ให้กับคนที่เกิดในนักษัตรปีฉลู พระเครื่องสร้างจากผงพุทธคุณ ด้านหน้าพระเครื่องเป็นรูปจำลองพระพุทธชินราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย องค์พระเป็นรูปแบบปางมารวิชัย ด้านหลังพระเครื่องเป็นยันใบพัดหรือยันสาม ลงอักขรยันต์คำว่าภควา และมีรูปวัวที่เป็นสัตว์ประจำนักษัตรปีฉลู คำว่าภควาแปลว่าผู้มีโชคดี และหมายถึง พระผู้มีพระภาคเจ้า คำว่าภควายังเป็นบทพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า ที่มีความหมายว่า พระองค์ทรงมีโชคดีในพระชนชีพ คือประสูติในตระกูลที่ดี ได้รับการศึกษาที่ดี พระคาถาภความีอยู่สองส่วนดังนี้ พระคาถาภควาส่วนที่หนึ่ง พระคาถาพระพชิตาเยนะสัทธัมมา ภัคปาเปนะตาทินา พยสัตเตปหาเสนโต พยสันตังนะมามิหัง ภาวนาป้องกัน ศัตรูทำร้ายมิได้ พระคาถาคาคมิโตเยนะสัทธัมโม ขมาปิโตสเทวกัง คัจฉมาโนสิวังธัมมัง คตธัมมังนะมามิหัง ภาวนาบรรเทาโรคาพยาธิ พระคาถาวา วานานิคามิโยตันหา วาจังภาสติอุตมัง วานานิพพาปนัตถายะ วายามันตังนะมามิหัง ภาวนาป้องกันโจรผู้ร้าย พระคาถาภควาส่วนที่สอง พระคาถาพระพยามาปันนสัตตานัง พยังหาเปตินายโก พเวสัพเพอติกันโต ภควันตังนะมามิหัง ภาวนาเสกอาวุธทั้งปวง พระคาถาคาคหิโตเยนะสัทธัมโม คตัญญาเนนะปานินัง คหานิยังวรังธัมมัง คันหาเป็นตังนะมามิหัง ภาวนาไปสู่พระยา สมณชีพราหมณ์ คณาจารย์ พระคาถาวา วาปิตังปวังธัมมัง วานโมกขายะภิกขุนัง วาสิตังปวเรธัมเม วานะหันตังนะมามิหัง ภาวนาเข้าสู่คนแข็ง ก็อ่อนลงแล พระเครื่องจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสิบสาม พิธีพุทธาภิเษกณ วัดชิโนรสสารามวรมหาวิหาร หรือวัดชิโนรส พุทธคุณเด่นด้านส่งเสริมดวงชะตา หนุนดวง เสริมราศี ช่วยป้องกันเวลาดวงตก กันอาถรรพ์และสิ่งไม่ดีทั้งปวง ด้วยการจัดสร้างพระเครื่องที่มีเจตนาที่ดี สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้คนร่วมทำบุญช่วยบูรณะวัดชิโนรส ส่วนพิธีปลุกเสกพระเครื่อง ในพิธีมหาพุทธาภิเษก มีพระเกจิอาจารย์ที่ทรงพุทธาคมทั่วประเทศไทย มาร่วมนั่งปรกปลุกเสกในพิธี จัดได้ว่าเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณสูงองค์หนึ่งของประเทศไทย วัดชิโนรสสารามวรวิหาร หรือวัดชิโนรส ตั้งอยู่ริมคลองมอนติดถนนอิสรภาพ ตรงข้ามกับกรมอู่ทหารเรือฝั่งธนบุรี สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส เมื่อครั้งดำรง พระอิสริยยศ เป็นกรมหมื่นนุชิตชิโนรส ทรงสร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นวัดที่มีความสำคัญ และได้รับแต่งตั้งเป็นพระอารามหลวง วัดชิโนรสสารามวรวิหาร หรือวัดชิโนรส เป็นพระอารามหลวง การจัดพิธีพุทธาภิเษกในแต่ละครั้ง ต้องทำเป็นอย่างดี ในงานพิธีแต่ละครั้ง มีพระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศไทยในยุคสมัยนั้น มาร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกมากมาย ประทีปเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ ในงานพิธีการจัดสร้างพระเครื่องมีสามท่านคือ หนึ่ง พระปลัดมานพทุลโภ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชิโนรส ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดโพทรายทอง ท่านได้นิมนต์หลวงปู่สุขวัดโพทรายทอง ให้เดินทางมาร่วมพิธีปลุกเสกพระเครื่องด้วย ตัวท่านเองได้มีการจัดสร้างพระเครื่องในปีต่างๆดังนี้ หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด สี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ห้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สอง พระมหาประดับแน่นหนา เป็นคนจังหวัดชัยนาท ท่านมีความนับถือและศรัทธา หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จึงได้ทำการนิมนต์ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ให้เดินทางมาร่วมพิธีปลุกเสกพระเครื่องด้วย ตัวท่านได้ลาสิกขาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ท่านได้มีการจัดสร้างพระเครื่องในปีต่างๆดังนี้ หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ บสาม สาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีพิธีปลุกเสกที่ต่างวัด ในพิธีปลุกเสกพระเครื่องของ พระมหาประดับแน่นหนา เกิดข้อถกเถียงกันในเรื่องหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ท่านมาปลุกเสกเพียงครั้งเดียว คือพิธีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยมีหนังสือจากทางวัดชิโนรสเป็นหลักฐาน แต่จากคำให้สัมภาษณ์ของ คุณปู่มหาประดับแน่นหนา ผู้ที่เป็นคนจัดสร้างพระเครื่อง และนิมนต์พระเกจิอาจารย์ ให้เดินทางมาร่วมพิธีปลุกเสก ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้กับคนสัมภาษณ์ว่า หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ท่านมาร่วมพิธีปลุกเสกสี่ครั้ง ท่านไม่ได้มาร่วมเพียงครั้งเดียว หลวงพ่อมุยวัดดอนไร ท่านมาร่วมพิธีปลุกเสกทุกครั้ง สาม พระอาจารย์แก้วมณีงาม ได้มาจำพรรษาที่วัดชิโนรสในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตัวท่านได้ลาสิกขาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านได้มีการจัดสร้างพระเครื่องในปีต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีพิธีปลุกเสกที่ต่างวัด ทั้งสามท่านไม่ได้สร้างพระร่วมกัน ต่างคนต่างสร้าง ต่างคนต่างทำพิธีปลุกเสก ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทางวัดชิโนรสมีพิธีปลุกเสกพระเครื่องหลายวาระ โดยมีจุดประสงค์เพื่อนำรายได้ มาบูรณะถาวรวัตถุภายในวัดชิโนรส ทางวัดชิโนรสได้มีการจัดสร้างพระบูชาและพระเครื่องหลายพิมพ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม วัดชิโนรสสารามวรวิหาร หรือวัดชิโนรส ได้มีการจัดพิธีมหาพุทธาภิเษก ปลุกเสกพระเครื่อง จัดสร้างโดยพระมหาประดับแน่นหนา ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ เดือนเมษายนปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้น ที่เข้าร่วมในงานพิธีมีรายชื่อดังนี้ พระเกจิอาจารย์นั่งปรกปลุกเสก วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายนปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หนึ่ง หลวงพ่อชื่นวัดมาบข่า สอง หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก สาม หลวงพ่อสำลีวัดห้วยยาง สี่ หลวงพ่อสว่างวัดหนองกระทุ่ม ห้า พระมหาเสมียนวัดหนองกระทุ่ม หก หลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณ เจ็ด หลวงพ่อนวัดกลางท่าเรือ แปด พระอาจารย์ยุทธนาวัดตะพาน เก้า พระอาจารย์เชื้อหนูเพชรวัดสะพานสูง สิบ หลวงพ่อโกวัดเก้าห้อง สิบเอ็ด พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์เทพวราราม สิบสอง พระครูสมุอัมพลวัดประสาทบุญญาวาส สิบสาม หลวงปู่จันทร์วัดจานเชื่อง สิบสี่ หลวงพ่อทำนองวัดราชบำรุง สิบห้า หลวงพ่อเนนวัดนางรอง สิบหก พระครูณรงค์วัดกกสับ สิบเจ็ด หลวงพ่อจันทร์วัดโพธาราม พระเกจิอาจารย์นั่งปรกปลุกเสก วันที่ สามสิบ เดือนเมษายน ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ใช้หลักนามที่เป็นมหามงคลของหลวงพ่อสี่รูป เพื่อเป็นจตุมงคล มงคลทั้งสี่ทิศ หนึ่ง หลวงพ่อทองวัดก้อนทอง สอง หลวงพ่อทองวัดหมอสอ สาม หลวงพ่อแสนวัดท่าแหน สี่ หลวงพ่อสุขวัดบันไดทอง ประวัติพระพุทธชินราช พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง พระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก มีตำนานการสร้างองค์พระพุทธรูปในพงศาวดารเหนือเล่าว่า เมื่อพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระยาลิไทย ได้สร้างเมืองพิษณุโลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรดให้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ และพระวิหารรอบพระมหาธาตุทั้งสี่ทิศ พระองค์โปรดให้ช่างชาวเฉลียง สวรรคโลก ช่างเชียงแสน และช่างหริภุญชัย ลำพูน ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด เพื่อประดิษฐานในพระวิหารทั้งสี่ทิศ ได้ทำพิธีเททองหล่อพระ ในวันพฤหัสบดีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ปีเถาะ พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมื่อกระท้อหุ่นออกแล้ว ทองติดเป็นองค์พระสมบูรณ์เพียงสององค์ คือพระพุทธชินสี และพระศรีศาสดา พระพุทธชินราชทองติดไม่เต็มองค์พระ ทำพิธีหล่อต่อมาอีกสามครั้งก็ไม่สำเร็จ ครั้งหลังสุด พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก ตั้งสัจจทิฏฐาน แล้วทำพิธีเททองหล่ออีกครั้ง ปรากฏว่ามีชีปะขาวผู้หนึ่งมาจากไหนไม่มีใครรู้ ได้มาช่วยปั้นหุ่น เททองหล่อพระ จนสำเร็จ เป็นพระพุทธรูปออกมาสวยงามอย่างไม่มีที่ติ ชาวบ้านเล่าลือกันถึงชีปะขาวผู้นั้นคงเป็นเทวดาแปลงกลายมา เพื่อช่วยหล่อพระพุทธชินราช จึงทำให้มีพุทธลักษณะสวยงามยิ่งนัก เมื่อเสร็จพิธีหล่อพระพุทธชินราช ชีปะขาวคนนั้นได้หายตัวไป โดยที่ไม่มีผู้ใดพบเห็น หมู่บ้านที่ชีปะขาวหายตัวไป จึงได้ชื่อว่า บ้านตาปะขาวหาย จนมาถึงปัจจุบัน หลักฐานทางโบราณคดีระบุไว้ว่า พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย หรือพระยาลือไทย เป็นกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงลำดับที่หก ราชอาณาจักรสุโขทัย โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก เก้าร้อย ตามพงศาวดารเหนือได้กล่าวถึงการสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา โดยมีสรุปไว้ว่ากษัตริย์เชียงแสนพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก เป็นผู้สร้างพระพุทธชินราชเมืองพิษณุโลก เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้สร้าง วัดพระตนมหาทุต พระมหาธาตุ และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกสององค์ ได้แก่ พระพุทธชินสี และพระศรีศาสดา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เพิ่มเนื้อหาในพงศาวดารชื่อ ตำนานพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา โดยระบุว่าในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีการสร้างพระเหลือเพิ่มเติมเข้าไป และหลังจากนั้นก็มีการกล่าวอ้างถึง การสร้างพระพุทธชินราชในพงศาวดารเหนือ ในเวลาต่อมากรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้มีดำริเกี่ยวกับประวัติการสร้างพระพุทธชินราช เมื่อนำหลักฐานทางพุทธศิลป์ มาเปรียบเทียบกับพงศาวดารเหนือ พระพุทธชินราชถูกสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย เนื่องจากพระพุทธรูปมีพุทธศิลป์สุโขทัย ไม่ใช่พุทธศิลป์เชียงแสน เมื่อพิจารณาช่วงเวลาการสร้าง ทรงคาดว่าพระพุทธรูปน่าจะสร้างในยุคสมัย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย มิใช่พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก โดยประทานเหตุผลว่า พระเจ้าแผ่นดินปรากฏพระเกียรติ ในเรื่องพระไตรปิฎกมีเพียงพระองค์เดียว คือพระมหาธรรมราชา พระยาลิไทย พระมหาธรรมราชาองค์นี้เอง ที่พงศาวดารเหนือเรียกว่า พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระพุทธชินราชปัจจุบันมีอายุกว่าหกร้อยปี ตั้งอยู่ในพระวิหารหลวงประดิษฐานพระพุทธชินราช ชาวเมืองพิษณุโลกนิยมเรียกหลวงพ่อใหญ่ ตามชื่อวัดใหญ่หรือวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร พระพุทธชินราชแต่เดิมไม่ได้ลงรักปิดทอง กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระเอกาทศรส เสด็จพระราชดำเนินมานมัสการ พระพุทธชินราชจึงได้มีการปิดทองครั้งแรก ความงดงามของพระพุทธชินราช ที่เป็นพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทย มีความวิจิตรงดงามแบบศิลปะสุโขทัย เส้นรอบนอกพระวรกายอ่อนช้อย ชายผ้าสังฆาติ แยกเป็นเขี้ยวตะขาบ พระพักตร์เอิบอิ่มค่อนข้างกลมพระโขนงโก่ง พระเกศมาลาเป็นรูปเปลวเพลิง มีปลายนิ้วทั้งสี่ที่พระหัตถ์ยาวเสมอกัน ที่เรียกว่าทีคังคุลี ซุ้มเรือนแก้ว สร้างจากไม้แกะสลักในสมัยอยุธยา แกะสลักเป็นตัวมกร มีลักษณะลำตัวคล้ายมังกรมีงวงคล้ายช้าง อยู่ตรงปลายซุ้ม มีตัวเหรา ลักษณะคล้ายจระเข้อยู่กลางซุ้ม มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่เบื้องซ้าย มีพระยายักษ์ อาลวกะ อยู่ที่เบื้องขวา อันมีความหมายว่าเทพสุราทั้งสององค์คอยปกป้องอยู่ ด้วยพุทธลักษณะอันงดงามและโดดเด่น พระพุทธชินราชได้รับการยกย่อง ให้เป็นงานประติมากรรมด้านพุทธศิลป์สูงสุดของประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปที่นิยมสร้างจำลองมากที่สุดในประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปที่คนไทยศรัทธาและนิยมมากราบไหว้อีกองค์หนึ่ง ปาฏิหาริย์ของพระพุทธชินราชที่เกิดขึ้นกับผู้คนเช่น หนึ่ง แม่ค้าขายพวงมาลัยเล่าว่า ตนได้ไปไหว้พระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ขอพรขอให้ตนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ตนได้ซื้อหวยบนแผงที่เหลืออยู่เพียงสองใบ ปรากฏว่าตนเองหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง ตามที่ได้ขอพรจากพระพุทธชินราช สอง ชายหนุ่มเกิดอุบัติเหตุ พลัดตกจากระเบียงห้องพักชั้นห้า ผู้เกิดเหตุมีเพียงบาดแผลที่มือขวาและแขนขวา บาดเจ็บตามร่างกายนิดหน่อย ผู้เกิดเหตุแขวนเหรียญพระพุทธชินราช ทำให้เชื่อว่าพระพุทธชินราชคุ้มครอง และช่วยให้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนพระพุทธชินราชเป็นโบราณวัตถุสถาน ในราชกิจจานุเบกษา เล่ม ห้าสิบสาม ตอนที่ สามสิบสี่ หน้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการประกาศให้เป็นพระพุทธรูปสำคัญ ตามบัญชีแนบท้ายระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ